สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะ เดี๋ยวมาส่งงานกันอีกตัวหนึ่งนะครับ ผมก็ ตัวนี้เป็นหน้ากาก mirror เหมือนกันนะครับ ไฟไอบลูของคุณชัยพรนะครับ ผมก็ออเดอร์เข้ามานะครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นตัวท็อป D77 มีครอสในตัวราคา 3,590 นะครับผมจัดโปรลดเหลือ 2,990 บาทอยู่นะครับ ตอนนี้นะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากได้นะครับ ผมเบอร์โทรติดต่อ 0849644001 ได้เลยนะ ตัวนี้มีประกันพังซ่อมฟรีตลอดใช้งานนะครับผมลูกค้าท่านไหนสนใจก็สั่งซื้อเข้ามาได้นะครับ มีหน้ากากดำหน้ากากเงินหน้ากากดำเดี๋ยว ปกติเนี่ย หน้ากากจะอยู่แบบนี้นะครับผมหน้ากากสีดำนะครับ แบบนี้นะครับผมหรือว่าหน้ากากสีเงินนะครับผมแบบนี้ นะครับ ทีนี้ลูกค้าอยากได้หน้ากาก mirror นะครับ ผมก็จัดเป็น mirror แบบนี้ให้เลยนะครับ ก็มันผมขายแยกอยู่ที่แผ่นละ200นะถ้าเป็นหน้ากาก mirror นะครับผมก็เดี๋ยวรบกวนลูกค้าใส่หูฟังแล้วก็ฟังกันดูนะ เดี๋ยวผม test เป็นแนวรำวงนะครับเพลงนี้คลิปนี้นะ โอเค ก็เสียบปลั๊กนะครับผม ไฟก็จะประมาณนี้เลยนะครับ สวยๆเงาๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นกระจกนะ ตัว mirror นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ โอเค เปิด power ทีนี้ลดเสียงลงมาก่อน เปิดเพลง
แซ่บช่วงนี้ ไหนแม่ค้าส้มตำขอเสียงหน่อยแล้วอุ้ยอยู่ด้านหลัง มาเด้อมาเด้อ
ความถี่นะครับ
แยกแยกมาเลย
ใครชอบแนว mid low หนาๆก็เปิดได้เลยนะครับ ผมทำไว้เรียบร้อยแล้ว
จู่ๆเธอก็มาบอกว่ารักฉันเธอบอกแค่นั้นเล่นเอาฉันสั่นไปทั้งตัว
ถ้ามันแหลมเยอะไปก็เบานิดนึงนะครับ
โอ้แม่เจ้าโว้ยหัวใจมันเต้นรัวแต่กล้ากลัวกลัวฉันพูดไม่ออกเลยสักคำ หน้าแดงแดงเป็นลูกตำลึงเพราะดันละมาซึ้งอยู่ในร้านส้มตำอ้อละเนื้อน้อง
ความถี่นุ่มสุดก่อนนะครับ
แซ่บยำช่วยตอบช่วยย้ำความรักเขายอดปะทูเผ็ดจังเลยอ้าวโหยแซ่บจังเลยโอ้ความรักเอ้ยแม่จังเลยน่าดูส้มตำปูอ้าวโหยส้มตำปู คนไม่รับรู้ว่าเธอกำลังเอาความงาม และทำไมมันถึงต้องเป็นอย่างนั้นล่ะจะบอกรักกันแล้วก็ให้มันถูกที่ได้มา โอ้แม่เจ้าโอ้ยทำให้มันตกใจจะให้ตอบว่าไงนะพี่ชายเอ๋ย เด็กน้อยที่ไหนอะ
ความถี่นี้เบสลอยแน่นอนนะครับ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะ
ญาติญาติ
ทีนี้เราขยับความถี่แน่นๆขึ้นไปหน่อย
จู่ๆเธอก็มาบอกว่ารักฉันเธอบอกแค่นั้นเล่นเอาฉันสั่นไปทั้งตัวโอ้แม่เจ้าโว้ยหัวใจมันเต้นรัวแต่กล้ากลัวกลัวฉันพูดไม่ออกสักคำ
ขยับอีกนิดหนึ่ง เบสก็จะมาแน่นๆตึ๊บๆเลยนะครับ
แดงเป็นลูกตำลึงเพราะดันละมาซึ้ง อยู่ในร้านส้มตำโอ้
สำหรับ แนวแดนนะครับแนวเบสแน่นๆจุกๆนะครับ
ความรักก็ยอด
นะครับ
เผ็ดจังเลยอ้าวเผ็ดจังเลยโอ้ความรักเอ๋ยแม่จะเผ็ดหน้า
ใครที่ชอบแนวนี้ก็ปรับได้เลยนะครับ ส่วนตัวผมชอบเบสนุ่มๆนะนุ่มๆลอยๆ
ว่าเธอกำลังว่างงาน และทำไมมันถึงต้องเป็นอย่างนั้น จะบอกรักกันแต่ให้มันถูกที่ได้ไหม
เล็กเสียงกลางก่อนเลย
ผู้แม่เจ้าโวยทำให้ฉันต้องกระใจจะให้ตอบว่าไง และพี่ชาย
ลองฟังเสียงกลางชัดๆดู
ไอ้ยองมายองมา
ขอกันมานะสลับพกเมียมาด้วยเหรอ
ไม่รู้ถามใครจังเลยอ้าวเผ็ดจังเลยโอ้ความรักเอ๋ยมันจังเผ็ดน่าดูส้มตำปัวอ้าวส้มตำปูมันคงไม่รับรู้ว่าเธอกำลังว่างงานและทำไมมันถึงต้องเป็นอย่างนั้นจะบอกรักกันแต่ให้มันถูกที่ได้ไหม ผู้แม่เจ้าโวยทำให้ฉันต้องกระใจจะให้ตอบว่าไง และพี่ชาย
นะครับผมก็จะประมาณนี้นะในแนวรำวงนะครับผมก็ผมทำให้ดูว่ามันสามารถเปลี่ยนความถี่ได้นะครับผมไปนุ่มไปแข็งอะไรพวกนี้นะครับผมความถี่ปรับได้หมดเลยนะครับแล้วก็ตัวเนี้ยนะครับความถี่เสียงกลางเนี่ยผมทำไว้หมดแล้วนะก็จะติดแนวเพราะนะครับผมเอาไปอัดโชว์ได้โชว์แบบเพราะๆนะครับผมซึ่งหายากมากนะครับตอนนี้นะเน้นดังได้แล้วก็ได้รายละเอียดเนี่ยค่อนข้างที่จะหายากนะครับผมตอนนี้คือส่วนใหญ่เนี่ยเอาดังกันอย่างเดียวนะครับผมรายละเอียดไม่รู้เป็นยังไงนะครับผมส่วนใหญ่นะที่เจอนะครับก็ตัวนี้นะครับลูกค้าเอาไปอัดดังได้แล้วก็ได้รายละเอียดได้นะครับตัวนี้นะก็ขอบคุณลูกค้าที่เอาเดินเข้ามานะครับเป็นเก็บเงินปลายทางนะตัวนี้นะครับก็เดี๋ยววันนี้จะส่งไปให้นะครับพี่ก็ขอบคุณมากๆครับจากลากันเพียงแค่นี้นะสวัสดีครับ